สวัสดีนะคะกราบสวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมรับฟังผ่านไปและผ่านมา สูตรซ้ายสูตรขวาค่ะ สูตรหาอย่างสูตรหาแนวสีเบิงค่ะนี่คือเงาะค่ะ เงาะ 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 เงาะมะละกอกล้วยส้มเหรียญปานเล็กหน่อยนะเงาะค่ะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร นะเงาะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร มีคนทราบไหมเนี่ยขนาดเรายังไม่ทราบเลยนะ เงาะมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างไร เงาะเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายเช่นธาตุเหล็กฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแคลเซียมวิตามิน B รวมด้วยยิ่งไปกว่านั้นยังมีวิตามิน B ยังมีวิตามิน C สูงถึง 4.9 มิลลิกรัมช่วยให้ดูดซึมธาตุเหล็ก ซึ่งช่วยในการสร้างเม็ดเลือดแดงได้ดียิ่งขึ้นวิตามินซีมีส่วนช่วยในการกระตุ้นอนุมูลอิสระต้านการเสื่อมของเซลล์ต่างๆก่อนถึงวัยอันควรและช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้อย่างดี เพียงรับประทานเงาะประมาณ 5-6 ผลต่อวันว้ายอย่าขืดเป็นโล ว้ายอย่าขืดว่าสิ5-6 ผลต่อวันพะนะมาสิแล้วนะเขาบ่ซื้อเป็นโลมานะเป็นโลกับมดกับหมองเลยนะ ถ้าจะกินแบบมีประโยชน์จริงๆก็ 5-6 ผลต่อวันประมาณนั้นนะกินเยอะกว่านั้นก็ตามนั้นแหละนะคะ มันจะอึนท้องเอานะส่วนเนื้อของเงาะอุดมไปด้วยไฟเบอร์มีทั้งไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำไฟเบอร์แบบละลายน้ำในเนื้อเงาะช่วยเพิ่มเจลหรือสารเคลือบระบบทางเดินอาหารลดการดูดซึมไขมันเข้าสู่กระแสเลือดช่วยชะลอ การย่อยจึงช่วยให้อิ่มท้องลดความอยากอาหารเหมาะสำหรับผู้ควบคุมอาหารเอาน้ำตาลสิบ่หลายบ่แม่เอ้ย น้ำตาลสิบ่หลายบ่นะควบคุมอาหารกินทีละ 5-6 เม็ดไม่ค่ะกินเป็นพวงนี่แหละนะคะหมดเลยนะจะบอกให้ นอกจากนี้ยังช่วย ให้แบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อร่างกายผลิตกรดไขมันสายสั้น มีส่วนช่วยลดอาการอักเสบลดอาการที่เกิดจากโรคลำไส้แปรปรวนรวมถึงโรคเรื้อรังในลำไส้ใหญ่ได้ด้วย เส้นใย แบบไม่ละลายน้ำจะช่วยเพิ่มกากอาหารในลำไส้ใหญ่ ทำให้อุจจาระนุ่มช่วยให้ขับถ่ายง่ายลดอาการท้องผูกไม่ ต้องออกแรงช่วยลดความเสี่ยงการเกิดริดสีดวงทวารด้วยนะ ในผู้มีอาการท้องเสียหรือเสียเกลือแร่มากๆ ก็สามารถชดเชยด้วยการรับประทานเงาะได้ มันก็ออกเป็นหนาเนาะ หนานี่มันก็หลายแล้ว เป็นหนาฮ้อนล่ะ สิกินหยังมีแต่บักม่วงนะ เนื่องจากเงาะมีแร่ธาตุที่จำเป็นหลากหลายอย่างที่กล่าวไปแล้ว สารสำคัญอีกอย่างในเนื้อเงาะได้แก่ พลาโวนอยด์ อีหยังเนาะ ทำไมมันเป็นภาษาอังกฤษล่ะ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย เป็นสารสำคัญที่ช่วยการเกิดมะเร็งด้วยนะคะ กินเงาะอย่างไรให้ปลอดภัย กินจั่งใดให้ปลอดภัย เปาะเปียก ห้ามกินเปียกจั่งซั้นนะ นั่นเห็นไหม บอกแล้วว่าในเงาะมีน้ำตาลนะ ในเงาะมีน้ำตาลจากธรรมชาติ เมื่อรับประทานเข้าไปสามารถทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้ เห็นบ่ล่ะ เบาหวานขึ้นนะ เช่นเดียวกับการรับประทานผลไม้อื่นๆที่มีรสหวาน เช่นมะม่วงสุก ลำไย ลองกอง หรือแตงโม ดังนั้นจึงควรจะกำจัดเนี่ยฮะ จึงควรจะจำกัดปริมาณให้เหมาะสม ไม่ควรรับประทานเงาะเกิน 10 ผลต่อวัน หรือหากต้องการบริโภคมากกว่านั้น ควรลดสัดส่วนการรับประทานของหวานอื่นๆ และเพิ่มการออกกำลังกายช่วยให้เผาผลาญน้ำตาลในร่างกายได้ดียิ่งขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการรับประทานเงาะกระป๋องเนื่องจากมีปริมาณน้ำตาลสูงและยังอาจมีสารกันบูด ซึ่งส่งผลเสียต่อร่างกายด้วย ไขคำตอบเมล็ดเงาะ เมล็ดเงาะ เม็ดเงาะเนี่ยล่ะนะฮะ เมล็ดเงาะรักษาโรคเบาหวานได้จริงหรือไม่ ใช่ไหม ปัจจุบันยังไม่มีงานวิจัยรับรองเรื่องดังกล่าว มีเพียงการวิจัยในสัตว์ทดลองที่ระบุว่าเมล็ดและเปลือกเงาะจะช่วยดูดซึมคาร์โบไฮเดรตไม่ให้แตกตัวกลายเป็นน้ำตาลจึงช่วยลดระดับน้ำตาลในลำไส้ได้ ยังไม่มีการทดสอบในคนดังนั้นจึงไม่ควรใช้ประโยชน์จากเงาะในการรักษาผู้ป่วยเบาหวานนะจ๊ะ นั่นคือเรื่องราวสาระเล็กๆน้อยๆนะ กับเงาะค่ะ อาหารผลไม้นะ ที่ตามฤดูกาลนี่แหละนะคะ กินแบบเป็นยา หา6หน่วย หรือประมาณ10หน่วย ถ้ากินหลายก็นั่นก็คือน้ำตาลแหละนะคะ เบาหวานเอิ่นใส่ไปสั่นนะ ใช่ไหม หาพูดถึงเงาะหลายๆท่านกินได้ที่ไหนละ 5-6 ลูกนะคะ ใช่ไหม หรือมีใครกินได้ ส่วนเรากินไม่ได้ค่ะ เนี่ยเราก็กินหมดนี่แหละนะคะ เงาะค่ะ เงาะสดๆนะคะ ไม่ได้มาจากต้นนะ มาจากตลาด มาจากแม่ค้าค่ะ ไม่ได้มาจากต้นนะมาจากแม่ค้าเนี่ยเขาก็ เอามาทั้งพุ่มทั้งพวงเลยนะหาสงสัยจะหานลงเลยนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ อาจจะสาระดี หรืออาจจะสาระไม่ดี อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณที่มารับชมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว บ๊ายบาย